ห้า เหตุผลที่ทำให้คุณต้องเลือกซื้อโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปข้าวหอมมะลิเคลือบผักรวมของข้าวคุณหมอนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจ๊กผลิตจากข้าวหอมมะลิเคลือบผักรวม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ข้อที่สอง โจ๊กไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี มีลักษณะเป็นทรายๆเหมือนเม็ดทรายร่วนๆซุยๆแบบนี้นะคะ สาม เหมาะสำหรับน้องที่แพ้ง่าย แพ้กลูเตน แพ้ไข่ แพ้นม ก็สามารถทานโจ๊กได้นะคะ สี่ ไม่ปรุงรส ไม่ใส่เกลือ ชูรส และน้ำตาล ห้า ปรุงง่าย ใส่กับอะไรก็อร่อย ใส่เป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่า น้ำร้อน น้ำเย็นได้หมดเลยนะคะ โจ๊กนี่เราใส่ไปสองช้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำไปประมาณสี่ช้อนนะคะ คุณแม่ให้ดูการละลายนะคะ น้ำเนี่ยจะใส่เป็นนม นมถั่วเหลือง นมของคุณแม่เอง ถ้าน้องแพ้ถั่วก็แม่แนะนำเป็นนมถั่วเหลืองนะคะ หรือจะบดผลไม้ใส่เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย อะโวคาโด แอปเปิ้ล ใส่ลงไปได้หมดเลยนะคะ พอละลายไปแล้วเนี่ยจะมีความข้นหนืดประมาณนี้ สำหรับคุณแม่หรือน้องๆที่ชอบทานแบบเหลวกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ สำหรับเราอะเราว่าประมาณนี้กำลังดี ป้อนง่ายแล้วก็ไม่เลอะเทอะนะคะ สมมุติว่าน้องใช้เป็น บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยก็สามารถที่จะเอานิ้วจุ่มอย่างเงี้ยแล้วควักขึ้นมาน้องก็จะสามารถเอาเข้าปากได้ง่ายๆ มันก็จะติดนิ้วได้ด้วยเนี่ย สนุกด้วยง่ายด้วย อันนี้ให้คุณแม่ลองไปปรับใช้ได้นะคะ เหมือนโจ๊ก ดี ไอ วาย เลยอะคุณแม่ จะใส่กับอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลย ลองดูได้นะคะ ปอลอ โจ๊กตัวนี้เหมาะกับน้องที่มีอายุ หก เดือนขึ้นไปนะคะ หรือน้องที่กำลังหัดทานใหม่ๆ อย่างเช่น ห้า เดือน ห้า กว่าๆ ที่คุณแม่จะเริ่มให้น้องหัดทานอาหารนะคะ ก็สามารถใช้โจ๊กตัวนี้แทนได้นะคะ บ๊ายบาย